สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ พี่น้อง คือเก่าจ้า ขายของ เงียบหลาย แนมทะลุ แนมทะลุไปเห็นฮอดวัดแขก
โอ้ยมันเงียบเนาะ
<laughs>
วันอาทิตย์ก็ยังเงียบ
วันอาทิตย์แห่งเงียบ
วันธรรมดาก็ยังเงียบเลย วันจันทร์อังคารสำหนึ่งวันอาทิตย์ก็สำนี้
วันธรรมดาก็เงียบจ้ะ วันหยุดแฮ่งเงียบคัก เงียบเหงาจ้า เป็นจั่งใดป้ามื้อนี้
ฮะ
เป็นจั่งใดขายดีบ่
ขายขายเงียบหน่อยนะคะ อ่า
วันนี้วันหยุดเนาะ
วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่วันธรรมดา
ไม่ใช่วันธรรมดา
อร่อยอร่อยนะคะ
ปลาสลิดบางบ่อ
อร่อยอร่อยนะคะ อย่างนิ่มอย่างกรอบนะคะ
มีปลานิ่มปลากรอบ
อ่า
ไปลูกไป
เป็นจั่งใดลุงมื้อนี้
เออใช้ได้เลยขายดีกันบ่กลับบ้านนอก จะเริ่มบ้านนอกแล้ว
ขายดีจนลืมมันนอกเพิ่นว่า
เออลืมขอนแก่นบ้านไผ่ขอนแก่นแล้ว
อืม พวงมาลัยขายดีบ่จ้ามื้อนี้
ขายดีเฮ็ดบ่ทัน
พวงมาลัยขายดีจนเฮ็ดบ่ทันเพิ่นว่า
ว่างหลายเนาะ เว้าประชดเดะนี่
ถนนก็บ่มีฮอดรถแล่น จั่งซี้ล่ะจ้าเนาะ ขายของก็มีมื้อได้มื้อบ่ได้
เออ
ก็ต้องขายแหละ ได้บ่ได้ก็ต้องขาย หยุดบ่ได้ มา
ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไป
แม่นอยู่จ้า ตลาดวันอาทิตย์ก็เงียบ วันธรรมดาก็เงียบ วันอาทิตย์แฮ่งเงียบเติม แฮ่งเงียบคัก คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อเด้อจ้าเด้อ ฝากจั่งใดก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์แหน่เด้อจ้า
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบาย